สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ เรามา สวัสดีปีใหม่ค่ะ ต้อนรับปีใหม่ไทย มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแน่นอนค่ะ เริ่มกันที่ราศีมังกรแม่ธาตุดินค่ะ ขออำนวยอวยพรให้เพื่อนๆทุกท่าน ปรารถนาสิ่งใดนะคะ ก้าวหน้ารุ่งเรือง พลานามัยแข็งแรง กายจิตเข้มแข็งค่ะ มีความสุขทุกที่วาราตรีกาลนะคะ มีความสุข ทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน กับวันเริ่มต้นใหม่ ในวันปีใหม่ไทยนะคะ ต่อยอดยาวๆต่อไปเลยค่ะ ราศีมังกรแม่ธาตุดินค่ะ ดีนะเนี่ยนะ นะ ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ ดีๆนะคะ ปีใหม่ไทยอดีตที่ฝังใจไม่รู้ลืมก็ลืมไปแล้วนะ มาหาการเงินรายได้ดีกว่า มีบริวารมากมายนะคะนำผลรายได้การเงินมาให้ ตนเองก็ เป็นผู้บริหารกรรมอาชีพค่ะ เป็นผู้นำนักปกครองค่ะ ทำงานใหญ่ใจนิ่งค่ะชนะเลยนะชัยชนะและก็ชัยชนะ นะเก่งบวกเฮงค่ะ บุคลิกดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะ มีความโดดเด่นก้าวหน้านะคะ มีกรรมอาชีพค่ะ การลงทุนมีชื่อเสียงเลยนะคะ ได้รับความสำเร็จ งานเทคโนโลยีงานต่างประเทศนะ ได้รับชัยชนะ พร้อมกับได้การเงินมาด้วยนะ ได้ทั้งเงินและกล่องนะคะ ประสบความสำเร็จชัยชนะ มีชื่อเสียง มีความ มั่นคงจากการแข่งขันนะคะ ชนะการแข่งขันนะการงาน การเงินและเรื่องส่วนตัว สมองดีสติปัญญาดำเนินชีวิตด้วย เหตุและผลนะคะ ก็ได้ทำงานใหญ่ค่ะงานใหญ่ใจนิ่งได้รับชัยชนะ แล้วก็มีงานพิเศษเข้ามาด้วยนะคะ งานนี้ยิ่งเกี่ยวข้องกับงานสุขภาพดีมากมีการเงิน รายได้พิเศษเพิ่มมาอีกก็ร่ำรวยมั่นคงเป็นเศรษฐี ก็มี ญาติมิตรเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยแวะเวียนกันมาให้การสนับสนุนการเงินรายได้นะ ยศศักดิ์ตำแหน่งเป็นมรณะมรดกตกทอดมานะคะก็สดใสเป็นผู้นำ มีชื่อเสียงด้วย นะ และเป็นผู้ มีประสบการณ์นะ ตอบแทนผลการลงมือทำรุ่งเรืองนะคะ มีเจ้านายมีผู้ใหญ่ รุ่งเรืองนะก็เกี่ยวข้องกับ งานต่างชาติต่างประเทศนะคะ รุ่งเรืองสดใสค่ะได้ทำงาน เกี่ยวข้องกับ ต่างชาติงานออนไลน์นะมีชื่อเสียงมาด้วย สดใสค่ะ ชนะทุกประการได้ฉลองความสำเร็จนะคะ พร้อมกับ การเงินที่มั่นคงนะหารายได้เพิ่มเติมได้อีก สมดุลลงตัวนะคะกับญาติมิตรบริวารและลูกค้า แวะเวียนมาคุ้นเคยกันดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะชาวมังกรนี้สดใสเลยค่ะคิดบวกโลกสวยนะชัยชนะ ได้มาจากการแข่งขันนะคะสอบก็ชนะ ในการแข่งขันค่ะ เป็นผู้มีสติปัญญาสดใส ลงทุนสร้างสรรค์ ดีนะคะ มีแรงบันดาลใจดำเนินชีวิต คิดบวก ความท้าทายของชีวิตคือคิดบวกในทุกสถานการณ์นะได้รับชัยชนะความสำเร็จ เป็นผู้นำนักปกครองที่ดีค่ะ มีธุรกิจที่มั่นคง ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ นะปีใหม่ไทยก็ทำอะไร นะต่อยอดไปยาวๆเหมือน ชาวมังกรไหม หรือ อสุรินราหูพยามารผู้เรืองเดชโอ้โหเนี่ย อันนี้เขาว่าแน่แล้วนะอันนี้ก็แน่นะท่านเนี่ย แต่ทางนี้เขาไปทาง ไอ้ความ ยุติธรรมนะตรงไปตรงมาเปิดเผยแต่อันนี้เขาอยู่ในมุมมืดนะ มีบุญธรรมกรรมแต่งมีกรรมเก่านะคนเนี้ย คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะผู้มีประสบการณ์ เป็นครูบาอาจารย์นะคะเนี่ยแต่เป็นครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง กับ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นั้นก็จะได้แล้ว นะสิ้นสุดการรอคอยของเขาแล้วนะเนี่ย นะเขาได้ลาภใหญ่แล้วค่ะมั่นคง รุ่งเรืองนะการเงินนี้ได้มาจากราหู ราหูนี้ก็คือการลงทุนการงานของเขา เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจของอันร้อนนะ ธุรกิจโรงงานใหญ่โตเขาเนี่ย มีผู้คนมาชุมนุมกันเยอะเลยนะคะ โอ้โห ลมพัดกระพือเลย นะ ราหูอยู่ในเรือนธาตุไฟ ราหูก็คือ ลมกับไฟมาเจอกันนะพัดเลยมีกองเชียร์ค่ะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามโดยไม่เปิดเผยนะคะ คู่มากคู่เยอะนะคะ ก็ยังคงใช้เวรกรรมอยู่นะ อันนี้ก็ได้รับสืบทอดมรดกเก่าแก่มา ชีวิตนี้ก็ โสดสมถะแต่ไม่สันโดษนะมีคู่อยู่นะคะตกหลุมรักนะก็แย่เลยกันเนี่ยเสียเงินเสียทองต้องมาหาใหม่อีก แลกเบอร์โทรเขาอยู่เรื่อยๆ นะ ไปต่อกันค่ะ Mission Possible หรือ Impossible กันเนี่ยนะ อันนี้เขานี่เป็น นี่ว่าเป็นนักการเมืองแล้วนะ แต่ก็ทำมาหารายได้มีสองงานงานพิเศษงานสติปัญญาแล้วก็งานสุขภาพ ทางนี้เขาก็ทำงานเดียวค่ะ งานเกี่ยวข้องกับ งานเก่าแก่สืบทอดมายาวนาน รุ่งเรือง อันนี้เขาเป็นนักปราชญ์ไปแล้วค่ะผ่านการแต่งงานแล้วผิดหวัง จงแต่งงานเถิดเจ้าถ้าเจ้าเจอ คนดี เจ้าก็จะ ได้เรียนรู้แต่ถ้าเจ้าเจอ คนไม่ดีเจ้าก็จะได้เป็นนักปราชญ์นี่ได้เป็นนักปราชญ์นะคะเนี่ย นะเพราะว่า ความไม่พอนะเรื่องบุญธรรมกรรมแต่งเขาเนาะ ชาวมังกรก็เข้าทางธรรมแล้วนะทางพระนะ พระให้คุณนะคะ ยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมนะโสดนะคะเนี่ย นะโสด มีจิตใจ ที่สดใส อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะได้ลาภผลจากสติปัญญาก็มีการเงินดีมากร่ำรวย จากงานที่ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนอ้าว นะทำไมมาเจอกันอีกล่ะคู่เหมือนนะคะเนี่ย นะ อันนี้โสดไม่จริงค่ะเนี่ย ทางนี้โสดจริงค่ะ ใช้ชีวิตสมถะสันโดษนะมีความสุขในมุมสงบของตนเองพอใจในสิ่งที่มี ค้นพบสัจธรรมของความจริงแล้ว ไม่ดิ้นรนไขว่คว้า กิเลสตัณหาคือความไม่สงบสุขความสุขสงบสุขที่แท้จริงก็คืออยู่กับงานพอใจและมี การเงินที่มั่งคั่งจากความขยันหาเงินนะแล้วเข้มแข็งอยู่โสดลำพังคนเดียวก็อยู่ได้นะ เสาในเรือนเสาทับลัคนาเป็นบุคคลที่เข้มแข็งตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะตนพึ่งตนเองได้ก็เป็นที่พึ่งของญาติมิตรนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ ก็ได้พบกับ นะเนี่ยรุ่นพี่เขานี่แหละ ผู้มีประสบการณ์ แต่เขายังแลกเบอร์โทรอยู่เสมออันนี้ไม่แลกเบอร์โทรนะมีแต่ มุ่งมั่นไปที่การงานที่ทำมายาวนานสำเร็จแล้วมีความสุขกับมุมที่ได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไปงานก็ได้ทำการงานเชี่ยวชาญในงานที่ ได้สืบทอดมา จาก ครูบาอาจารย์นะ ตกลงเขาเป็นครูทางนี้หรือทางนี้เป็นครู นะเป็นเรื่องราวของ นะเขายังมีกรรมเก่าอยู่แต่ทางนี้หมดแล้วนะคะหมดเวรหมดกรรมแล้วมีแต่พระคุ้มครองนะ มุ่งไปที่ ชีวิต เป็นผู้ให้เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะก็ได้รับ ความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แคล้วคลาดปลอดภัย อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะดาวอาทิตย์ก็มั่นคงนะกับธุรกิจ งานต่างชาติงานต่างประเทศงานเทคโนโลยีนะคะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครูในพระรหัสอยู่ในเรือนสัจจะ นะ งานปิดทองหลังพระนะคะถ่ายทอดวิชาความรู้ ว่าทางนี้เป็นนักปราชญ์ทางนี้ก็เป็นนักปราชญ์เช่นกันนะแต่ทางนี้ไม่แต่งงานนะเจ้า เพราะว่า นะถ้าเจอคนไม่ดีก็จะได้เป็นนักปราชญ์นะเพราะว่าเจอ ไม่เคยแต่งงานนะคะเนี่ยอยู่โสดสันโดษมาตามลำพังตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่อยู่กับตำรับตำรานะคะ ผ่านวิชาความรักผ่านตำรับตำราค่ะฝ่ายเนี้ย อันนี้เขา ผ่านของจริงมาเลยนะ ครูนะคะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะทางนี้เป็น ครูละ นะเป็นศิษย์ที่มีครูก็ งานปิดทองหลังพระพระพฤหัสอยู่ในเรือนพระพฤหัสสัจจะก็ได้ใช้สติปัญญาบริสุทธิ์เต็มที่กับการค้าขายนะใกล้ๆก็ได้พบกับความสำเร็จสมดุลลงตัวกับงานที่ถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะเป็นนักปราชญ์ด้วย นะงานนี้ก็มีเกียรติและชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนะคะ ใช้ปัญญาบริสุทธิ์นะทำมาค้าขายนะให้ คำแนะนำเป็นวิทยากรเป็นนักโฆษณาประชาสัมพันธ์มีการเงินดีมากเป็นเศรษฐีไปแล้วค่ะ Inspiration เป็น เนี้ย เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเลยนะคะเนี่ย Inspiration พระให้คุณพระคุ้มครองนะอีกฝ่ายนึงเนี่ยต้อง ไปเข้าวัดฟังธรรมนะถือศีลปฏิบัติธรรมนะ เพื่อ ชาติหน้า มันเป็นเรื่องบุญธรรมกรรมแต่งอะนะ เรื่องของเขา เรามังกรไม่เกี่ยวนะ Inspiration น่ะเกิดแรงบันดาลใจเหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้าง Motivation ไง ไปเป้าหมายแล้วค่ะแม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์นะ นะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์สดใสค่ะ เป็นแรงบันดาลใจ แม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวนะ Mission to the Moon แล้วนะคะ มีความสุข คิดบวกนะคะอยู่กับสติปัญญาบริสุทธิ์ทำมาหารายได้มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน นะอยู่โสดสมถะสันโดษก็มีความสุขนะคะอยู่กับงานแล้วก็ เป็นที่พึ่งของตนเองนะด้วยความเข้มแข็ง ผ่านประสบการณ์มายาวนาน มาบอกให้เพื่อนๆได้รู้ว่าพอใจในสิ่งที่มีแล้วก็ไปสู่เป้าหมายค่ะ ชีวิตมีเป้าหมายที่การเป็นผู้ให้นะคะถือศีลปฏิบัติธรรม จิตใจอยู่กับธรรมะนะคะ กายก็เข้มแข็ง Humility เข้าใจเพื่อนมนุษย์ มีปัจจัยสี่พร้อมนะที่เหลือก็คือกำไรชีวิตนะคะ เข้าใจตนเองนะค้นพบตัวตนของตนเองนะ ก็เข้าใจ คนอื่นอันนี้เขายัง มีเจ้ากรรมนายเวรก็อย่าว่าเขานะ ความอยากยังมีอยู่